ก้อย รัชวิน ตูนสร้างสิ่งนี้ให้น้องทะเลลูกในท้องไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของตูนบอดี้สแลมและก้อย รัชวิน มาพร้อมกับทายาทลูกชายคนโตน้องทะเลและลูกสาวในท้องแม่ก้อย ทั้งคู่ได้พาน้องทะเลทำกิจกรรมต่างๆอยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นกิจกรรมว่ายน้ำดำน้ำท่ามกลางพี่ๆทุกคนชื่นชมความเก่ง ล่าสุดเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมให้ได้เรียนรู้คือการเรียนรู้การเกษตร โดยสาวก้อยได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว ที่พาน้องทะเลลงสวนตัวเองพร้อมข้อความบอกว่าเกษตรกรน้อยมาเก็บผักที่สวนครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยเก็บได้แค่มะเขือยาวกับกะเพราครับพ่อพ่อกับแม่แม่ตั้งใจสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรให้กับลูกๆทั้งสอง ปลูกผักที่หนูและพ่อกับแม่ชอบกินอย่างแตงกวา ฟักทอง โหระพากะเพราพริก ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือยาว กระเจี๊ยบ และอีกมากมาย ก่อนหน้านี้ปลูกแตงโมด้วย เพราะทะเลชอบกิน มีลูกออกมาด้วยแล้วนะ แต่ฝนตกหนักเลยตายหมด พ่อกับแม่อยากให้หนูได้อยู่กับธรรมชาติ และเห็นคุณค่าของเขาด้วยการลงมือทำด้วยตัวเอง เดี๋ยวโตอีกหน่อยแม่จะให้ทะเลปลูกผักและเก็บมาเองนะลูก หนูจะได้กินผักสดๆไร้สารพิษ อีกทั้งก่อนหน้านี้ก้อย รัชวินได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ช่วง 3 เดือนที่รู้ว่าตั้งท้อง ยังไม่รู้เพศลูกเป็นสัญญาณแปลกๆ จากตอนที่เคยท้องน้องทะเลบอกว่าย้อนกลับไปช่วง 3 เดือนของการมีลูกสาว ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไร แต่รู้สึกว่าทำไมช่างต่างจากน้องทะเลจัง คือน้องคนนี้ทำให้แม่อยากลุกขึ้นมาแต่งตัว แต่งหน้าทั้งที่ช่วง 3 เดือนแรกคือขี้เกียจสุด นอนเยอะสุด แล้วยิ่งตอนไปอยู่ลอนดอนเดือนหนึ่ง ตอนนั้นคือแพ้กลิ่นไปอีก ได้กลิ่นปลาทอดหรือกลิ่นเวลาทำอาหารไม่ได้เลย พีคสุดคืออยากกินมะม่วงเปรี้ยวจิ้มน้ำปลาหวาน น้องเหมียวน้องที่สนิทกันอยู่ที่นู่นก็คือน่ารักมาก ไปหาซื้อมาให้จากไชน่าทาวน์แต่พอได้กินตื่นมาเช้าก็อาเจียนออกหมดเลยจ้า น่าจะกินเยอะไป ซึ่งตอนท้องทะเลไม่มีอาการเหล่านี้ทำให้แม่แต่คิดแล้วสงสัยว่าหนูต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆ ตอนนี้เข้าวีคที่ 27 แล้วอาการแพ้ต่างๆ ไม่มีแล้ว และแม่รู้สึกว่าท้องนี้ผ่านไปไวมากๆ อาจเป็นเพราะยังต้องโฟกัสกับพี่ทะเลอยู่ ซึ่งทำให้แม่ต้อง active เพราะตอนนี้พี่ทะเลกำลังซนและพูดเก่งมากเลยค่ะ แม่ว่าหนูคงได้ยินเสียงพี่ทะเลอยู่บ่อยๆ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่พี่เขารักน้องนะ ชอบมาจุ๊บน้องผังท้องแม่ทุกคืน อีก 3 เดือนเราสี่คนจะได้พบกันแล้วนะ ตื่นเต้นจัง มีลูกสาวจะเป็นยังไงน้อ